สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับเลนส์ Leica นะครับ ตัวแรกนะครับ เลนส์ Leica Mount R นะครับ ใช้กับ SLR ของ Leica นะครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยน Mount R ของ Leica ไปเป็น เมาส์ของ Nikon ก็ได้นะอะแดปเตอร์ตัวนี้มีขายนะครับ มีขายทั่วไปครับอะแดปเตอร์Leica R เอาไปใช้กับกล้อง Nikon หาไม่ยากนะครับ มีขายเยอะครับ Shopee Lazada มีขายครับ ความพิเศษของเลนส์ macro Leica นะฮะตัวนี้ก็มีไม่มาก เพราะมันไม่ใช่เป็นเลนส์ที่ท้องตลาดเหมือนกับแบรนด์อื่นนะครับ เลนส์ตัวนี้มันขยาย1:2นะฮะแต่ถ้าหากว่าเราใส่ท่อต่อเข้าไปเนี่ย ตัวนี้จะขยาย1:1นะครับผม ครบเซตฮะ ตอนนี้มี hood ไม้ด้วยครับ hood นี่ก็ใช้งานได้จริงนะ hood นี่ก็ Leica เยอรมันนะครับ hood Leica เยอรมันครับผม เลนส์ก็ Leica เยอรมันครับ ต้องตีทุกชิ้นนะ แล้วก็ท่อต่อ macro 1:1ก็ Leica เยอรมันครับผม ก็การคลิกก็เวลาเปิด f stop นะครับ เมาส์ก็ยังเลนส์ตัวนี้ก็ยังรู้สึกว่ามันคลิกได้นะ เพราะลูกปืนยังอยู่นะครับ แต่ว่ามันจะไม่คลิกคลิกคลิกเหมือนใหม่ๆ ไม่ใช่ เพราะว่าลูกปืนมันก็จะไปตามอายุการใช้งานครับ แต่ว่าคลิกแล้วก็อยู่นะฮะเพราะมันเปิดทีละครึ่ง stop นะครับ สามารถเปิดทีละครึ่ง stop ได้ใช่ไหมนะครับผมเนี่ยเปิดปิดก็สะดวกครับ แก้วสวยใสดีครับผม โค้ดยังอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมประกอบ เวลาประกอบ macro เนี่ยนะครับ ที่ท้ายเลนส์เราจะต้องบิดที่ f stop ไปที่ปิด f stop ให้เป็น 22 นะครับ 22 แล้วก็ mark ตรงกระบอกเลนส์ตัวขาวนะครับ ให้ตรงกับท่อต่อนะครับ ท่อต่อเนี่ยเราจะเปิดที่ f เท่าไหร่ก็ได้ฮะไม่เป็นไรครับ เราเปิดได้ทุก f นะครับ ท่อต่อ ผมก็ยังเป็น 2.8 ไว้นะครับ แต่ว่าสำคัญที่เลนส์เนี่ย คุณจะต้องเปิดที่ 22 นะครับ แล้วก็หา mark ให้มันตรงกัน mark ที่เหล็กวงแหวนนะครับ กับ mark ที่กระบอกเลนส์สีขาวนี้นะให้ตรงกันนะครับ แล้วก็จะบิด มันก็เข้าแบบเรียบเสมอกันหมดครับ แล้วก็บิดไปตามเข็มนาฬิกา คลิกนี่นะฮะ คราวนี้เราก็จะใส่ เวลาเราถ่ายเราก็ถ่ายได้1:1นะครับผม การบังคับแหวน ตอนนี้ก็เนี่ยบังคับจากท่อต่อนะครับ นี่คือเซตของ Leica นะครับผม คราวนี้ก็ใส่ hood นะครับ hood ใส่ไม่ยากครับ มี mark อยู่สองข้าง มีเขี้ยวอยู่สองข้าง เราใส่ hood เข้าไปให้ตรงเขี้ยวทั้งสองข้างเลยครับ ใส่เขี้ยวสองข้าง แล้วก็บิด แค่นี้ก็ล็อกแล้วครับ เวลาเราถอด hood เราก็ดึงขึ้นมานะครับ นิดนึง ดึงขึ้นมานิดนึงมันจะมีแหนบอยู่ครับ ดึงขึ้นมาพอรู้มือครับ ดึงขึ้นมาแล้วก็หมุน แล้วก็หลุดครับ ง่ายๆครับ นี่คือ Leica R60 2.8 เลนส์เยอรมัน macro ครับ passion มาเต็มนะตอนนี้ macro นุ่มสวยอารมณ์แบบ Leica มากๆครับผม เลนส์ที่ผลิตออกมาได้แคร์เรื่องอารมณ์ที่สุดก็คงเป็น Leica นี่แหละครับ รับรองครับผมของมันต้องมีฮะ ขอบคุณครับ